มันเสียงดังนะเออจึงแค่ละเมอ เฮ้ยก็ต้องระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้านักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู <laughs> โดนโดนเอาหมดเลยโดนเอาหมดเลยอย่างนี้ต้องพูดว่าสวัสดีครับพานโรงไง โดนหมดโดน
อำเพื่อนอีกแล้วนะลูกเกลี้ยง อยากกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะเหรอฮะที่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
เปล่าครับ
เรานะเรายังจะมาแก้ตัวอีกกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องแท้ๆอ่ะฮึ เอาล่ะวันนี้นะครูมีข่าวดีจะมาบอก วันนี้ครูไม่สอน
เฮ้ยครูไม่สอนเย่ไปไป
เดี๋ยว ดีใจกันเป็นมะพร้าวตื่นดวกยาจกตื่นมีเลยนะที่ครูไม่สอนวันนี้นะจ๊ะก็เพราะว่าวันนี้จะมีนักศึกษาฝึกสอนมาสอนแทนครู สมปองจ๊ะ
ไอ้ที่เหยียบเท้าแล้วนี่หว่า
พี่สมปองเนี่ยเขาเป็นรุ่นน้องครูเพราะฉะนั้นรับรองว่าสอนดีไม่แพ้ครูแน่ๆสู้กันนะสมปองเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะ
ผมมาสอนหนังสือนะครับไม่ได้มาทำสงคราม
รุ่นน้องครูนุช
ข้าได้เผด็จศึกแน่เลยว่ะ แล้วก็ตามสัญญานะใครได้แอมสาวครบยี่สิบคนก่อนเนี่ยชนะ
ว่าที่สารวัตรลูกเกลี้ยงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เฮ้ย
พี่แก้ว มาช่วยเย็บชุดกีฬาสีอบตหน่อยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยตั้งร้อยกว่าชุดเนี่ยเย็บอยู่คนเดียว
และรับทำไมเยอะแยะต้องร้อยกว่าชุด
ก็พี่นั่นแหละเป็นคนรับ โอ้ตังเขาก็เอามาแล้วด้วย ฉันนี่ไม่ได้ใช้สักบาทเลย
แก้วบัวอะไร ว้าว แก้วอุ้ยอุ้ยเมียจ๋าเห็นอะไรไหมนี่เมียจ๋า เห็นอะไรไหมเนี่ยเห็นอะไรไหมครับ
เห็นครับชิงแชมป์ภาคกลางการแข่งขันอัจฉริยะยกหมู่บ้าน วิ่งสิบเก้าขา
ไอ้ยะไอ้ยะ
สิบเก้าขาเฮ้ย
เอ้า
ไม่เอาได้หรอก วิ่งไม่ได้ไงสิบเก้าขาแสดงว่าต้องมีหนึ่งคนที่ถูกตัดขา
พี่แก้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยถามจริงๆเหอะโง่หรือว่าแกล้งโง่กันแน่เนี่ยฮะ ก็ไอ้วิ่งแบบนี้นะใช้คนธรรมดาแค่เก้าคน
นั่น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 
อีกคนนึงเนี่ยเป็นคนขาพิการหรือว่ามีขาแค่ข้างเดียว
เออเม นึกว่าจะฉลาดโอ้โห เดี๋ยวมาถอดเล็บเลยนี่ บ้า มันผิดแล้วนี่นี่นี่ วิ่งสิบเก้าขาเขาใช้คนเนี่ยสิบแปดคน สิบแปดคนผูกขาติดกันนะผูกขาติดมันจะได้สิบเก้าขาไม่มีใครขาด้วนแล้วก็ขาขาดมาวิ่งหรอก
โอ๊ยยังไงแก้วไม่เอาหรอกพี่โหน่งเพราะว่าต้องเอามัดขาแก้วไปมัดกับขาคนอื่นไม่เอาหรอกเนื้อ เนื้อขยะแขยงอ่ะ
โอ้ เราสะอาดตายแล้วแล้วบัวไรอ่ะ
เออฉันก็ไม่เอานะนี่นี่นี่ชุดกีฬาสีอบตนี่ตั้งเยอะแยะเลยอ่ะ
เอา นี่ไม่ว่างหรือว่าไม่ช่วยเนี่ยฮะ นี่เราอยู่บ้านเดียวกันนะเมียจ๋าทำไมเราไม่ร่วมมือกันเรา
ทำไมไม่ห่วงเมียบ้างละจ๊ะผัวจ๋าขาเมียไปดูขาคนอื่นนะ
เมียน่าห่วงไหมเนี่ย คังคกภูเขาไฟ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
มากินข้าวมั้งถือตะกร้ามาเนี่ย มาซักผ้า
นี่ทำไมมีปืนนี่เขากระโดดต่อยเลย
โอ้โหชอบล้อเล่นงี้ทีเลย
ผมไม่ชอบล้อเล่นกับตำรวจ
ตายไปหลายคนแล้ว
เอาซักผ้าซักผ้าดีกว่า
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเมียผม
ไม่ใช่เห็นหน้าตาบึ้งตึงเปี้ยขนาดนี้
ก็ทะเลาะกันสิครับจ่าพัน
ไม่ไปโรงพักอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องไม่เข้าใจกันนิดหน่อยอะครับ
มันมันเรื่องอะไรอะครับผม
จะไปเรื่องอะไรก็นี่ไงครับนี่ทางหมู่บ้านเนี่ยเขาจัดการแข่งขันนี่อัจฉริยะยกหมู่บ้านวิ่งสิบเก้าขา
วิ่งสิบเก้าขาก็ต้องมี
สิบแปดคนครับ
โอ้เก่งมากเลย
แต่ทีนี้เมียก็ไม่ร่วมมือน้องเมียก็ไม่ร่วมมือผมไม่รู้จะทำยังไงล่ะครับจ่าพัน
แก้วไม่ไม่ไม่หนัดอ่ะ
คุณบัวไลนี่ไงยังสาวยังแซ่อยู่
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรยิ่งไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ารับเสื้ออบตเข้ามาร้อยกว่าตัวต้องต้องตัดค่ะไม่ว่างค่ะ
เนี่ยฮะจ่าพันอีกสามวันก็จะแข่งกันแล้ว
อย่างนี้เดี๋ยวผมเย็บผ้าแทนให้
เอาทำได้เหรอครับ
โอ้ยเรื่องเย็บเนี่ยผมถนัดครับ
อ้าวงั้นคุณบัวไลมาเลย
ไปไปไปซ้อมเสริมมาเลย
มาซ้อมกันเลย
แล้วเดี๋ยวฝากซักผ้าในตะกร้าผมด้วย
ไม่มีปัญหา
โอ้แหม่ขอบคุณขอบคุณมากครับ
เอาละครับ
เออ
เดี๋ยวช่วยกันเราเย็บเป็นเหรอครับ
มันตรงไหนที่เหยียบอะครับ
รับอะไรดีคะ
อ๋อเออมีหลอดไฟที่จะลดโลกร้อนไหม
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ฮะมี เผลอสั่งไปได้ตังค์ยิ่งไม่มีเกลี้ยงเลย
เออเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อ๋อน่ารักดีครับ
ใช่เลยเด็กที่เนี่ยนะน่ารักทุกคนเลยล่ะ
เออไม่ใช่ครับที่ผมบอกว่าน่ารักเนี่ยหมายถึงพี่นุชต่างหาก
แหม น้ำนิ่งไหลลึกเหมือนกันนะเราเนี่ยนี่คิดจะทำตัวเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงเหรอฮะ
ว่าแต่ก็เสียดายนะครับตอนที่ผมเข้าเรียนมหาลัยอ่ะ พี่นุชก็เรียนอยู่ปีสุดท้ายพอดี เลยไม่ได้สนิทกันเท่าที่ควร
ไม่ได้สนิทตอนนั้นก็สนิทตอนนี้ได้นี่จ๊ะ
เออว่าแต่พรุ่งนี้พี่นุชว่างไหมครับ ผมจะชวนไปดูหนังเพื่อเป็นการตอบแทนหน่อยนึงครับ
พรุ่งนี้ ได้จ้ะแต่เอ๊ะ ช่วงนี้มันมีแต่หนังผีนี่นา
เออหนังผีนั่นแหละครับพี่เหมาะมากเลยครับ ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยจุ๋มเหรออุ้ยวันนี้เหรอเออเออพี่พี่ขอโทษโอเคโอเคโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้าจ้าจ้า เออคือผมต้องขอตัวก่อนนะครับพอดีจะไปเล่นโยคะกับเพื่อนๆไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูครับ
มาไม่มีปีมีขลุ่ยกูตกใจมาเลยนะ
แต่หนูไม่ได้เรียนดนตรีไทยนี่ครับจะมีปี่มีขลุ่ยได้ยังไง ว่าแต่ครูโวยวายเป็นเสือทลายห้างช้างกระทืบลงไปได้
เขาเรียกว่าเสือทลายห้างช้างทลายโลงจ้ะ เรานี่นะทำตัวเป็นเป็ดขันประชันไก่ไปได้สุภาษิตครูกับเธอเนี่ยนะคนละชั้นกันเลย แล้วบ้านช่องทำไมไม่กราบอะฮะทำตัวเป็นเจ้าไม่มีสารสัมพันธ์ไม่มีวัดไปได้แล้วเราอะ
ครูครับพอละครับหนูเมาสุภาษิตอะครับ แต่คือว่าหนูมีเรื่องจะบอกครูอะ แต่ครูอย่าโกรธผมนะครับ
อือฮึ ฮะ สมปองเนี่ยนะคิดไม่ดีกับครู บ้านะเกลี้ยงเลิกอำครูได้แล้วนะคุณสมปองอ่ะเขาเป็นรุ่นน้องครูนะ
ใช่ครับ แต่ที่หนูบอกครูอ่ะ เพราะหนูรักครูนะครับ
แล้ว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  ไอ้เกลี้ยงบอกรักครูเข้าแล้ว
ไอ้เกลี้ยงมีแฟน
โอ้ยไอ้บ้า
อะไรเล่า
โดนไอ้กูเชียงได้แค่เนี้ย จะดีใจอะไรมากขนาดนั้น
เกลี้ยงมีแฟนแล้ว
โถ่เอ้ย
พ่อ นี่ แล้วพ่อมารู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวจะไม่รู้ได้ไงก็มันบอกรักครูนุจรีที่กลางซอยอ่ะ
แหมให้ลูกคนนี้รักข้ามรุ่นซะด้วยสิ
อ้าว
เออ
ไอ้รักข้ามรุ่นไม่เท่าไหร่หรอกข้ากลัวจะพูดกับหลานสะใภ้ไม่รู้เรื่องอะสิมันเจ้าสมบัติสำนวนเหลือเกิน
แม่ เชื่อไม่ทิ้งแถว คิดอะไรอยู่ลูก
ก็กำลังคิดอะไรอยู่พ่อ
ก็ ก็นั่งไงก็ก็พอถามว่าคิดอะไรอยู่
นั่นไงก็คิดอะไรอยู่อ่ะพ่อ
เอ้า ตอบกวนๆแล้วเหรอเฮ้ย
พ่อพ่อเนี่ย คือ หนูอยากรู้ว่าถ้าเราชวนผู้หญิงไปดูหนังผีเนี่ยผู้หญิงเขาจะชอบไหมพ่อ
ถ้าตามหลักแล้วผู้หญิงไม่ชอบหรอกผู้ชายได้ชอบลูก เวลาฉากที่น่ากลัวนะพอผีโผล่ปั๊บผู้หญิงตกใจว้ายจะกอดผู้ชายเลย
เท่ นี่
อะไรพ่อ
เอ็งจะไปสอนมันทำไมเรา เดี๋ยวมันก็ทำเอาอย่างหรอก ไปไป
ไปไหนกินข้าวเลย
มากินข้าวลูก
ไม่อะปู่หนูขอคิดเรื่องคุณนุชสักแป๊บหนึ่งนะ
นั่นไงชัดเลย เองเนี่ยชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านแท้
อะไร
อะไรอะไรก็มันเป็นรักครูนุจรีถ้าเกิดครูใหญ่รู้เขาไล่ออกเรา
ไม่ที่ถามว่าอะไรอะไรของพ่อมีสุภาษิตอะไรเนี่ยฮะ
อ้าวก็เผื่อว่าแหมได้ หลานสะใภ้เป็นครูนุจรีมันต้องฝึกไว้ก่อน เออ
เตรียมพร้อม
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้รถ
อ๋อครับ
ไม่ไปเฝ้าร้านเรา
โอ้มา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 หาไม่รู้อะไรล้นมีลูกมือแล้วครับนู่นนู่นนู่นดูดูนู่นเลยนู่นเลยเฮ้เห็นไหมเล่า
ลูกมือ
เฮ้ย จับพันเขาออกจากราชการเหรอ
ยังยังยังไม่ได้ออกเพอิญเพอิญแบบจะจะจะพันเขาให้ล้นไปวิ่งสิบเก้าขาให้กับพี่โนไง แล้วล้นก็เลยให้ให้จ่าพันมามาทำงานเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้ให้กับล้นโอ้
เฮ้ยเฮ้ยข้าวของเจ้าเกี้ยงมัน
เออไปไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่นุช เดี๋ยววันนี้พอดูหนังเสร็จ ผมขอเลี้ยงมื้อค่ำด้วยเลยแล้วกันนะครับ
เกลี้ยง
ครับ
ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอจ๊ะ
อ๋ออ๋อยังครับคือหนูอยากรู้เรื่อง เรื่อง สอบเข้าโรงเรียนนายร้อยอะครับ
เอ๊ะ ครูเคยเล่าให้ฟังไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เออแต่แต่แต่หนูลืมครับหนูลืมหนูลืม
เออพี่นุชครับผมว่าเรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวจะไปดูหนังไม่ทัน
ครูจะไปดูหนังก็ได้นะครับ หนูก็แค่นักเรียนคนหนึ่งที่เดือดร้อนและต้องการคำปรึกษาจากคนที่เหมือนความหวังคนเดียวของหนูอะครับ ก็
อ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันนะพอดีว่าครูมีคู่มืออยู่เล่มนึงเดี๋ยวเกลี้ยงเอาไปอ่านเอาเองก็แล้วกันเอ๊ะมัน อยู่ อ๋อ
อ๋อครู เนี่ยมีอะไรเข้าตาหนูไม่รู้ครับ
แล้วไหนไหนไหนนั่งซิดูซิดูซิ
บินเห็นเลยเข้าตาหนูเลย
ตรงไหนจ๊ะ
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
พี่นุชครับ เออคือหนังจะฉายแล้วครับตั๋วก็จองไว้แล้วด้วยเอายังไงดีครับ
อ๋ออ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเกี้ยงจัดให้อาจารย์เย็นจิตครับอาจารย์เย็นจิต
ว่าไงจ๊ะ
คือพี่สมปองเขาไม่มีเพื่อนไปดูหนังอ่ะเขาจะชวนอาจารย์ไป
จริงเหรอ
หนังจะฉายแล้วด้วยนะครับ
ดีใจจังเลยงั้นรีบไปเลยค่ะรีบไปเลยเพราะว่าชอบดูหนังตัวอย่าง
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับ
เกลี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
เกลี้ยงเดี๋ยวมันคุยยังไม่เห็นเลยอะมันอยู่ตรงไหนไหนดูซิ
โอ้ยไอ้ที่มันกลับบ้านช้าทุกวันเพราะเป็นอย่างนี้นี่เอง
หายแน่นะ
อ่ายังออกไม่หมด ครับ
โอ้โห
ข้างนี้ยังไม่ออก
ข้างไหน
นี่มันแก่แดดเหมือนเหมือน
สองอันสองข้างเลยเหรอ
ข้างครับ
พลิกตาซิก็พลิกตา
ไอ้รถ
ที
ว่าใครเนี่ย
พลิกตา
จิ้มตาบอดเลย
ยังไม่ถนัด
โทษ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 เฮ้ย
เอาไอ้ไอ้พงโอ้โห อย่างนี้ได้คลิปเด็ดนะเนี่ย ลงฮะ ไม่ไปวิ่งเหรอ
โอ้โหเรื่องอื่นไว้ทีหลังอันนี้ช็อตเด็ดเลย โอ้โหหัวต่ำๆเลย
พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ เค เอฟ ซี